คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของยอดมหาลอย ยอดมหาลอยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ยอดมหาลอยให้เลข 0 เลข 2 เลข 7 เลข 9 2 ตัวมา 1 ตัวให้เลข 2 กับเลข 9 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันก็จะมี 21 23 24 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 93 94 เบิ้ล 22 ชุด 3 ตัวให้ 091 521สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดมหาลอยให้ 97 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 97 ออก 97 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ ยอดมหาลอยจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตัวอาจารย์ศักดิ์สิริงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์ศักดิ์สิริให้ชนเด่นให้เลข 1 เลข 3 เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 คู่เงินให้ 42 45 46 48 ชุด 3 ตัวให้ 048 746 942 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์สิริให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์ศักดิ์สิริจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนก็เจออาจารย์เสือน้อยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์เสือน้อยให้เลข 4 ตัวเดียวเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 40 41 42 ชุด 3 ตัวให้ 214 140 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เสือน้อยให้ 19 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 19 ออก 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้ อาจารย์เสือน้อยอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็จะเลขประชานิยมงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เลขประชานิยมให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 24 27 29 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 84 87 89 ชุด 3 ตัวให้ 529 384 189 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 05 06 07 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 32 35 36 37 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขประชานิยมให้ 19 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 19 ออก 91 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ เลขประชานิยมยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็จะฝันเป็นจริงงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ฝันเป็นจริงให้เลข 3 กับเลข 7 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝันเป็นจริงให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ฝันเป็นจริงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อก็ฝ้ายดอยปุยงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 ฝ้ายดอยปุยให้เลข 1 เลข 2 เลข 7 เลข 9 เด่นเลข 2 กับเลข 7 คู่เงิน 12 ชุดให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 41 51 81 ถ้าเลข 2 มาจะมี 42 52 82 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 47 57 87 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 49 59 89 ชุด 3 ตัวให้ 057 342 647 087 582 652 คู่เดียวให้ 82 ชุดเดียวให้ 582 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝ้ายโดยปุ๋ยให้เลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้เลข 0 เลข 0 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ฝ้ายโดยปุยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็จะเลขเวทมนต์งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 เลขเวทมนต์ให้เลข 7 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 74 75 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 56 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเวทมนต์ให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเวทมนต์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนก็หนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 หนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยให้เลข 7 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 74 75 78 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 54 55 58 ชุด 3 ตัวให้ 675 154 678 158 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้หนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าต่อรวยและงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 รวยและให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 56 59 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 86 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยและให้ 07 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 07 07 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยและยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนก็จะอาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่างวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์เมธีกาแฟดำให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 90 91 92 93 94 95 96 97 98 ชุด 3 ตัวให้ 589 890 สำหรับอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้เลข 3 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 37 39 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่าจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็เสี่ยงโชคจากต้นโพงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เสี่ยงโชคจากต้นโพให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 3 ตัวให้ 621 213 136 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าวันนี้เสี่ยงโชคจากต้นโพจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตมังกรไฟงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 มังกรไฟให้เลข 0 เลข 5 เลข 9 เด่นเลข 5 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 54 57 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 93 94 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าคนนี้มังกรไฟจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ต่อเพชรศรีวิชัยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เพชรศรีวิชัยให้เลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 8 2 ตัวมา 1 ตัวให้เลข 5 กับเลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 55 58 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 84 85 88 ชุด 3 ตัวให้ 451 485 558 184 สำหรับผลงานที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าคนนี้เพชรศรีวิชัยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 1 2 1 3 1 6 3 2 3 3 3 6 ชุดเด่น 2 1 3 6 1 3 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ